โอเคครับ สวัสดีชาวเกมเมอร์สายอนิเมะทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำจุดฟาร์มหัวใจหรือว่าค่าความสัมพันธ์นั่นเองนะครับ ที่ผมใช้ฟาร์มตัวละครจนถึงขั้น LR นะครับ แล้วก็ UR อีก สาม ตัวนะครับผม มาดูกันนะว่าผมเนี่ยจะฟาร์มด่านไหนนะครับ เห็นเป็นด่านซอมบี้นะ เพื่อนๆก็คงจะรู้กันนะครับ ว่าจะอยู่ในส่วนของบทที่สามนะครับ ข้อดีของด่านนี้ก็คือซอมบี้เนี่ยในช่วงแรกเนี่ยเขาเนี่ยจะใช้ skill นะครับ อัญเชิญตัวซอมบี้อีกตัวหนึ่งมานะครับ ซึ่งเราจะไม่โดน damage นะทำให้เราเนี่ยเล่นง่ายมากๆเลยนะครับอ่าเราก็ตีแบบชิวๆไปเลยครับ ตัวละครหลักๆนะครับ ก็จะมีในส่วนของแอสตาแดง มิโมซาเขียว แล้วก็ในส่วนของลุงโลตัสฟ้านะครับสามตัวนี้ก็คือตัวที่แบกเราได้แบบสบายๆเลยนะครับ ถ้าใครมีในส่วนของตัวแท้งอย่างมาร์ทนะครับ ก็จะทำให้เราเนี่ยเป็นทีมที่แข็งแกร่งยิ่งขึ้นนะครับ หรือว่าถ้าใครไม่มี สาม ตัวนี้ก็สามารถแบกคุณได้แบบ easy มากๆนะครับผม อ่า ก็ผ่านนะครับ เราจะได้ค่าหัวใจเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามร้อยสี่สิบ นะครับ มันก็จะมีขึ้นบอกอยู่ตรงหัวมุมนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าเล่นเนาะตรงนี้นะครับ หรือว่าถ้าใครเนี่ยแบบว่าเฮ้ยผมขยันนะ แบบว่าอยากจะได้แบบดีๆ เราก็ไปลงนะครับ กดมือทีละครั้งหรือว่าจะ auto ไปเลยนะครับ แต่ว่ามันเนี่ยจะไม่ได้สามดาวนะครับ แต่ว่ามันจะได้ในส่วนของหัวใจเนี่ยที่เยอะกว่าเดิมนะครับ แต่ว่าผมอะสาย auto ไง เออ สาย auto ก็จะลงเป็นในส่วนของตรงนี้นะครับ อ่ะ มาดูกันดีกว่าว่าตรงนี้มันอยู่ตรงส่วนไหนของโลกนะครับ ก็จะอยู่โลกที่สามนะครับ หรือว่าบทที่สามนั่นเองนะครับ อ่ะแล้วก็เดินเข้ามานะครับ มันจะอยู่ตรงนี้เลย เดินดีๆนะ ถ้าใครเดินมาจากฝั่งข้างหลังนะครับ มันมีบันไดอยู่นะ อ่า บันไดแต่ว่ามันจะมองเห็นยากสักหน่อยหนึ่งนะ เราก็เดินให้มันตรงขึ้นมานะครับ แต่ว่าถ้าใครเดินไม่เป็นก็ไปเข้าทางนู้นได้นะครับ อ้อมมาเนาะ มาตรงนี้นะครับ มันก็จะมีด่านแต่ละด่านนะครับ ความยากมันก็จะแตกต่างกันไปนะครับ แล้วแต่นะว่าใครฟาร์มด่านตรงไหนไหวนะครับ เราก็เล่นตรงด่านนั้น แต่ว่าในช่วงแรกเนี่ยผมแนะนำว่าฟาร์มด่านนี้จะคุ้มที่สุดนะครับ ตอนแรกเนี่ยผมจะไปฟาร์มด่านหนึ่งนะ ด่านหนึ่งมันก็ค่อนข้างง่ายนะครับ แต่ว่ามันจะได้ อี เอ็กซ์ พี น้อยกว่ากันสักเล็กน้อยนะครับ อ่า ก็จะฟาร์มตรงนี้นะ ปึ๊บ ตรงนี้ก็จะเป็นด่านตรงนี้นะครับ ได้สามร้อยสิบนะครับ สามร้อยสิบ ตรงนี้ก็อยู่ที่ ห้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย นะครับ มันก็ไม่ต่างจาก หกหมื่นเก้าพัน เท่าไหร่นะครับ หกหมื่นเก้าพัน เนี่ยเหมือนจะง่ายกว่าด้วยซ้ำนะครับ เพราะว่ามันซอมบี้เนี่ยมันจะไม่ค่อยได้ตีเราเท่าไหร่นะครับ ผมก็แนะนำให้ไปฟาร์มตรงนู้นเลยนะครับ สำหรับคนที่แบบว่ากำลังดันพลังอยู่เนี่ย ก็อย่าเพิ่งมาฟาร์มตรงนี้นะครับ ให้ไปฟาร์มบทที่สามเลย มันจะดีกว่านะครับผมเนาะ ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ถ้าเราทำตัวละครได้ถึงระดับหนึ่งแล้วเนี่ย เราก็สามารถโยกไปฟาร์มตรงที่เราไหวได้นะครับ ตามที่มันได้ อี เอ็กซ์ พี ที่มันเยอะๆนะครับ โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยจะซื้อในส่วนของ พวก เอ่อปูนะครับ ปูเป็นหลักนะ อ่ะก็จะซื้อจากร้านค้าตรงนี้นะครับ จะซื้อปูแล้วก็ ในส่วนของหอมใหญ่นะครับ ส่วนปลาเนี่ยเราจะไปตกเอานะครับ ปลาเราจะไปตกเอา ถามว่าหาเบ็ดจากไหน อ่า หาเบ็ดจากไหนล่ะ เราก็เดินตาม map ครับเนี่ย เดินตาม map ไปเรื่อยๆ ตามซอกตามหลืบนะครับ มันก็จะมีให้เราเนี่ยกดเก็บของนะครับ กดเก็บของเสร็จแล้วเราก็มาตกปลาตรงนี้ได้นะครับ อ่า ตกปลา มันก็จะมี map อื่นที่มีที่ให้ตกปลาเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเราก็ต้องเดินไปดูด้วยนะว่ามันอยู่ตรงส่วนไหนนะครับ อ่า มันก็จะมีรูปปลากระโดดอยู่นะ เราก็เดินไปดูครับปุ๊บ อ่า ตรงนี้ตกแล้วปุ๊บได้อะไรนะครับ ก็น่าจะได้ของที่ไม่ต่างกันมากเท่าไหร่นะ แต่ว่ามันจะมีโอกาสได้เศษชิ้นส่วนของแมปนั้นๆนะครับ อ่า ก็ประมาณนั้นเนาะสำหรับในส่วนของการฟาร์มหัวใจนะครับ อันนี้ผมก็เอามาแนะนำเนาะช่วงที่ผมฟาร์มนะครับ นี่เลย ก็ทำตัว LR ได้ตัวหนึ่งแล้วนะ แล้วก็แอตตา แอตตาก็ แปดสิบ แล้ว แต่ว่าในส่วนของค่าความสัมพันธ์เนี่ยยังไม่ถึง สิบ นะครับ ตอนนี้ก็อยู่แค่ขั้น แปด นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของเอ่อรุ่นพี่กอร์ดอนนะครับ เวล เจ็ดสิบห้า แล้วก็บิโมซ่า หกสิบเก้า นะครับ ก็จะปั้นตามนี้ไปก่อนเนาะ ถ้าใครมีตัวอื่นอยากใช้ตัวอื่นก็ได้นะครับ แต่ว่าผมเนี่ยยังไม่อยากจะปั้นในส่วนของ ตัว เอส เอส อาร์ สักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าจะรอในส่วนของยามิฟ้านะครับ แล้วก็จะสุ่มหาตัวมาร์ทนะครับ ไม่ก็รอโนเอลชุดว่ายน้ำเลยนะครับ ก็เลยทำตัวในส่วนของตัว R มาเล่นก่อนนะครับ แล้วก็เป็นตัวที่ผมชอบเป็นพิเศษด้วยนะครับสำหรับรุ่นพี่กอร์ดอนเนาะ โอเค หลักๆเลยก็จะเป็น สาม ตัวนะครับ มีแอตตา มีในส่วนของ เอ่อมิโมซาแล้วก็ลุงโลตัสนะครับ ที่ สาม ตัวที่สามารถแบกเราได้แบบ easy นะครับ ในการที่เล่นโหมดต่างๆนะครับ เรียกว่าเป็น สาม ตัวละครพื้นฐานที่เราต้องมีเลยนะครับผมเนาะ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันเนาะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ